สวัสดีครับ กุ้งก้ามแดงกินอยู่ง่ายสไตล์ปรเมศนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมเปลี่ยน ที่หลบกุ้งนะครับ ตัวใหม่ซื้อมาจากสวนจตุจักร เป็นแบบดินเผานะครับ เปลี่ยนเมื่อสักครู่ กุ้งก็เลยไม่คุ้นกลิ่นนะครับ ไม่กล้าเข้าท่อ ก็เลยอยู่ตามขอนไม้ไป หลบได้ตาม ขอนไม้อันเดิมนะครับ คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง ถึงจะกล้าเข้าที่หลบ ตอนนี้นะฮะ หลบหลบหลบอยู่ด้านหลังใหญ่เลย ตามติดชีวิตน้องกุ้งนะครับ เลี้ยงไว้ในตู้ประดับก็ เพลินไปอีกแบบ ไม่กล้าเข้าที่หลบนะครับ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา อาจจะยังไม่คุ้นกลิ่นก็ได้ ข้างบนเราก็มีเนี่ยครับ detector อันนี้เป็นรุ่น ใหม่นะครับกำลังโตขึ้นเลย detector ขอนไม้นี่เขาชินแล้วนะครับ เขาก็เลยอยู่ตามสบาย แต่ดินเผานี่เอามาใหม่เพิ่งลงเมื่อตะกี้เอง ยังไม่คุ้นกลิ่น ไม่มีตัวไหนเข้าไปหลบเลยสักตัวเลย เดินผ่านไปก็ผ่านมา เดี๋ยวรอดูสักพักครับเย็นๆ คงจะ คุ้นกลิ่น ถึงจะกล้าเข้าที่หลบได้ ตอนนี้คงจะสำรวจ ไปพลางๆก่อน นี่ครับ ก็เอามาประดับตู้เพื่อความสวยงามนะครับ